สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่างนังออนทัวร์ครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถตักครับ XCMG นะฮะ ขนาดเลเวล สามร้อยสามสิบ เค เอ็น นะฮะ ความจุบุ้งกี๋ก็ สองคิวครับ รับโหลดได้ สาม ตันนะฮะ แล้วก็ขนาดยางก็ขอบ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ยางเอ้ยไม่ใช่ยาง สิบเจ็ดจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับ เป็นเครื่องจีนนะฮะเอ้ยเครื่องขมิ้นเออ เครื่องขมิ้นนะครับ เป็น ธรรมดาครับไม่ใช่คอมมอนเร็วเป็นเครื่องไดเรกนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะฮะ แล้วก็น้ำหนักรถก็ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยกิโลครับ แล้วก็ถังน้ำมันก็จุได้สองร้อยลิตรครับ ส่วนกรองอากาศก็จะมีสองชั้นครับ จะมีกรองเปียกและกรองแห้งนะครับ ส่วนด้านนอกนี่จะเป็นกรองแห้งครับกรองแห้ง อันนี้จะเป็นสี่เกียร์เดินหน้าและถอยหลังนะครับรุ่นนี้ โอ้เบาเลยพี่ฟับฟับฟับ นี่เป็นรุ่นแขนสั้นนะครับ แขนสั้นหนาพิเศษครับเหล็กแผ่นเดียวครับไม่ได้ต่อนะฮะ จัดจำหน่ายโดยบริษัท OCR ครับ รุ่นนี้ถ้าจะเป็นแขนยาวก็รับโหลดได้ประมาณ ตันสองครับ ระบบแอร์ก็อยู่ข้างนอกครับตู้แอร์อยู่ฝั่งประตูฝั่งนี้ครับฝั่งขวานะฮะ อันนี้ โอ้ยกล้อไปเลยลูกพี่ เป็นรถตัก XCMG รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ LW สามร้อยสามสิบ KN นะฮะ ลำบากนะครับแขนสั้นเพราะว่าต้องไปใกล้ๆครับ ไม่งั้นไม่ถึงครับแขนสั้น ความจุบุ้งกีก็สองคิวครับ รับโหลดได้สามตันครับ น้ำหนักก็สิบตันแปดร้อยกิโลฮะ เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับพี่น้องนะฮะ เป็นระบบ ตัด เครื่องอัตโนมัตินะครับเมื่อความร้อนสูงเกินเก้าสิบองศานะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับพี่น้องนะ เราจะไปดูภายในกันครับ นี่นะครับภายใน คนขับก็หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ <laughs> เป็น control ก็จะเหมือนแมคโครครับ ยกขึ้นแล้วก็ เอาลงแล้วก็ เหมือนแมคโครทุกอย่างครับ โอ้โหใจเย็นลูกเพ่ <laughs> เอาละครับมาดูภายในนะครับ เป็นระบบสี่เกียร์เดินหน้าและถอยหลังนะครับ low high ในตัวครับ นี่ครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับแล้วมีพัดลมให้ด้วยครับ นี่ครับเครื่องเสียง ก็ระบบมองด้านข้างก็กว้างขวางครับ นี่นะฮะ รถตักใหม่ครับ XCMG นะฮะ นี่ครับระบบสวิตช์ไฟแล้วก็สวิตช์แอร์ครับ แล้วก็ control ครับ นี่จะเป็นหัวเกียร์ครับเนี่ยหัวเกียร์ หนึ่งสองสามสี่ครับหมุนอย่างนี้ครับเนี่ย แล้วก็ตบเข้าจะเป็น low นะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ นะครับผมจะมาลองสัมผัสดูครับ นี่ครับยกขึ้นแล้วฮะนี่ ยกครับยก แล้วก็จะเอาคอนคอนบุ้งกีลงครับจะเอาบุ้งกีลงครับ ก็เอาลงเหมือนแมคโครครับขับง่ายครับรุ่นใหม่ครับ แล้ว เราจะกำบุ้งกีก็ ครับดัน control มาฝั่งซ้ายนะครับนี่ ดันซ้ายครับมันก็เงยบุ้งกีขึ้นครับนี่ครับมองครับ ถ้าหงายออกก็ หงายมือเราก็เหมือนจะเท หินทรายออกจากบุ้งกีครับ นี่ครับ ขับง่ายครับรุ่นใหม่ครับขับง่ายครับ เนี่ยเป็นระบบสวิตช์ไฟนะครับเนี่ยนี่ อะไรเยอะแยะไปหมดแล้วครับ นี่ครับเบรกอยู่ฝั่งนี้ครับเบรกอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ดูกระจกมองหลังครับ กระจกในเก๋งฮะ แล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้าง มองเห็น ทุกตารางนิ้วเลยครับ นี่นะ แล้วก็มาชมด้านหลังครับ เป็นท่อกรองเลสครับ เพราะว่ากรองสองตัวครับกรองแห้งกับกรองเปียกครับกรองแห้งจะอยู่ด้านในครับกรองแห้ง อยู่ข้างในข้างล่างนี่ครับ แล้วก็กรองเปียกอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งขวา แล้วก็ระบบตู้แอร์ก็จะอยู่ด้านนอกของรถครับเพราะว่าซ่อมบำรุงง่ายนะฮะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ นี่ครับจะพาดูรอบๆอีกครั้งนะฮะแบบจอดนิ่งๆนะครับ ยาง สิบเจ็ดจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า ครับเนี่ย เห็นไหมครับ สิบเจ็ดจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า ระบบเครื่องยนต์ก็หกสูบครับ หกสูบเทอร์โบนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันต่อนะฮะ นี่ครับป้ายบาร์โค้ดอยู่นี่ครับ อ่านไม่ออกครับ เป็นตัวจีนครับ นี่นะฮะรถตักรุ่นใหม่ครับ ได้ยินข่าวว่าจะเอามาอีกครับคันหนึ่งคันที่สองนะฮะจะเป็นแคท หรือเปล่าหรือไม่แน่ใจครับ นี่ครับจะพาไปดูตู้แอร์ครับ นี่ครับอยู่ด้านนอกครับตู้แอร์เนี่ยนี่ครับตู้แอร์ อยู่ด้านนอกเขาว่าบำรุงรักษาง่ายครับไม่ต้องรื้อภายในห้องเก๋งนะฮะ แล้วก็แผงคอยร้อนครับอยู่ข้างล่างนี่ครับเนี่ยแผงคอยร้อนครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกองเปียกครับเนี่ยกองเปียก นี่จะเป็นถังน้ำมันครับ นี่ครับถังน้ำมันเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างล่างครับ เราจะมาดูปั๊มครับ นี่นะฮะ คอมแอร์ก็จะเป็น ไอคอมตลาดบ้านเราครับถ้า ถ้าพังนะฮะก็จะเป็นคอมห้าศูนย์แปดนะครับ ใส่ได้เลยครับ นี่ครับกองกองแห้งอีลูกครับอยู่นี่ครับ แล้วก็ปั๊มโซล่าครับใหญ่มากครับ ควบคุมโดยไฟฟ้านะฮะ ด้วยเออด้วย แล้วก็ปั๊มลมครับเนี่ยปั๊มลม เป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบครับเป็นเครื่องคัมมินนะฮะ อยู่ที่ร้อยสามสิบแรงม้าเนี่ยครับ อันนี้ก็เวทถ่วงครับถ่วงน้ำหนัก เอาละครับผมคลิปนี้ก็ผมจะขอจบคลิปในเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ